วันนี้ทางรายการเรื่องจริงผ่านจอขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของพระสงฆ์รูปหนึ่งนั่นคือท่านพระครูวินัยทรบุญช่วยขันติวโร แห่งวัดมงคลเทพประสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนพิการหลวงพ่อรูปนี้ มีกิจวัตรอยู่กับการคิดค้นประดิษฐ์รถวีลแชร์และสามล้อโยกอยู่เป็นประจำเพื่อแจกจ่ายให้ผู้พิการและคนชราฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หลายคนหากไม่เคยมาที่วัดนี้อาจสงสัยว่าที่นี่เป็นโรงงานรถวีลแชร์เพราะภายในบริเวณวัดแห่งนี้เต็มไปด้วยอะไหล่รถจักรยานที่รอรับการบริจาคจากประชาชนเพื่อนำมาประกอบเป็นรถวีลแชร์ตามแนวคิดของหลวงพ่อ ด้วยความต้องการรถวีลแชร์ของผู้พิการจำนวนมากจึงมีชาวบ้านผู้ใจบุญเข้ามาช่วยประสานงานเกี่ยวกับการบริจาค โดยตั้งตู้ขอรับรถวีลแชร์ที่จุดจอดรถทัวร์จากนั้นจึงเดินทางมารับรถวีลแชร์จากหลวงพ่อเพื่อนำไปมอบให้กับคนพิการ
เนี่ยผมไปเจอรถมาคันหนึ่ง
อืม
ของเอ่ออะไรวัดที่อ่างทอง อ่า กับไม่รู้จักความเกิดขึ้น
อาจจะไม่คุ้นตานักกับภาพที่เห็นอยู่นี้ แต่สิ่งนี้ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของหลวงพ่อบุญช่วยซึ่งขณะนี้กำลังเตรียมอะไหล่รถจักรยานเพื่อนำมาประกอบเป็นรถวีลแชร์ให้กับคนพิการ
เริ่มทำรถวินแชร์มาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งถึงปีสี่เก้าเนี่ยได้จำนวน
ฮะ
สี่พัน กว่าคัน
ก่อนที่จะมาทำรถวินแชร์รถโยกเนี่ยไปเห็นคนพิการหรือเห็นอะไรมาหรือเปล่า
นะ มาเห็นที่บ้านราชาวดีกับบ้านนนทภูมิที่บ้านปากเกร็ดแต่ทำไมเราจะช่วยเหลือสังคมเขาได้ทำไมเราจะเจ็บให้ดูคนแก่คนชราภาพ
คนพิการ
อ่าอ่าคนและคนพิการเราจะทำไงให้ช่วยเหลือสังคมเขาได้ก็ไปเรียน กับมนุษย์ล้อ นะฮะ ทีนี้เราทำแบบก็ไม่ได้เพราะอุปกรณ์เราไม่พอแล้วเงินเราก็ไม่พอ ทำขึ้นมาโดยใช้ดุม ล้อรถขายของเห็นของเนี่ย อ่าแล้วก็มาจับกับดุมจักรยาน
เสียตรงไหนก็
เสียตรงไหนจะซ่อมได้ที่ร้านจักรยานทั่วประเทศไทย
นอกจากรถวีลแชร์แล้ว ยังมีรถสามล้อโยกที่หลวงพ่อทำแจกให้กับคนพิการ เพื่อเดินทางออกไปทำธุระนอกบ้านด้วยตนเอง
ใช้ใช้ของท่านก็เบาดี แล้วตลาดเขาคนพิการทุกคนไงถ้าอยากได้ก็ไปติดต่อทางพ่อได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เราไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็สะดวกกับคนพิการทุกๆคนถ้ามีรถอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ก็สะดวกทุกๆคนที่ต้องได้รถอย่างนี้ไว้ใช้ เราจะไปธุระไกลๆก็ไปได้ มีความสามารถที่จะไปได้ ไปขอกับท่านอาจารย์ เคยใช้รถท่านว่าเออมันเบาดีโยกสะดวกคล่องดีด้วยค่ะ
อ่า
นั่นแหละ ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยเนาะที่ตรงนี้ที่ที่ทำรถให้แจกคนพิการที่ให้ความสะดวกกับคนพิการค่ะ
แล้วแล้ว อ่า
เหนือสิ่งอื่นใด ความสุขที่คนพิการได้รับ ก็ถือเป็นความสุขของหลวงพ่อ เมื่อคนพิการเหล่านี้เดินทางไปไหนมาไหน ด้วยตนเองและพึ่งพาตนเองได้
สะดวก
แล้ว
ถ้าไม่มีรถโยกนี่ก็ไม่มีขาไปไหนแล้ว
สิ่งที่หลวงพ่อบุญช่วย มุ่งมั่น และตั้งใจทำตลอด แปด ปีเต็ม ในการประดิษฐ์คิดค้นรถวีลแชร์ และสามล้อโยกเพื่อแจกคนพิการนั้น ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ท่านได้สร้างความน่าเลื่อมใสให้กับแวดวงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของพระสงฆ์ผู้ทำคุณประโยชน์ให้สังคมอย่างไม่เคยย่อท้อครับ